วันนี้อยู่กับเกมทายชื่อไทยภาพยนตร์ดัง
เย
อ่า
้
เฮ้ยอันนี้พี่คิดว่าพี่รู้อ่ะ
ผมว่าผมก็รู้
เฮ้ย
เพราะมาเลยครับช้อย
ไปตายซะเถิดไป
ฮะ
ไปเกิดซะเถิด ไปเกิดซะเถิดไป
ถูก
3 2 1 เฉลย
ถูกถูก
ถูกถูกเฮ้ย
ถูกเออ เพราะทุกการ support คือแรงสำคัญ หากคอนเทนต์ของเรามีความหมายต่อทุกคน ช่วยสนับสนุนทีม softpomz ผ่านการ donate ที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและการ support จากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง
อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
สวัสดีพี่เบียร์ Buffalo Gags อีกครั้งค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับโอ้ห่างหายกันไปนาน
สวัสดีครับพี่เบียร์
นาน
ห่างนาน
นะครับ
มากเลยนะ
มากเลย
สวัสดีครับพบกับรายการ Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมองและมาลองคุยกันครับ สำหรับวันนี้อยู่กับ
พี่เบียร์ Buffalo Gags อีกครั้งค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับโอ้ห่างหายกันไปนาน
สวัสดีครับพี่เบียร์
เอาละค่ะวันนี้เรากลับมาแน่นอนว่าเจอพี่เบียร์เราก็จะเจอจักรวาลภาพยนตร์อยู่
ครับ อ่
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
า
วันนี้ก็ยังคงเป็นภาพยนตร์อยู่ดี
อ่
ครับ
แต่ว่าเขาเตรียมกระดานให้เราแต่แรกเลยค่ะพี่
า
โอ้โหแสดงว่าต้องมีการจดเจดอะไรกันใช่ไหม
เออ หรือวาดรูป
วาดรูปเหรอ
พัด
วาดโปสเตอร์หนังอะไรเงี้ยพี่
โอ้โห
ล้อเล่นนะไม่มีไม่มีจริง
งั้นเดี๋ยวเข้าเลยแล้วกัน
อ่ะเข้ามา
วันนี้คือเกมทายชื่อไทยทายชื่อไทยหนังดังชื่อแค่นี้เหรอมันสั้นจังไงทายชื่อไทยหนังดัง
เขาจะเอายาวขนาดไหน
วันนี้อยู่กับเกมทายชื่อไทยภาพยนตร์ดัง
เย้
อ๋อชื่อที่เป็นภาษาไทยของภาพยนตร์
ชื่อภาษาไทยใช่ครับ
แต่เป็นหนังแบบต่างประเทศเลย
หนัง
หนังต่างประเทศนี่ฉะนั้นก็คือเราจะเปิดหน้าปกโปสเตอร์มาอาจจะมีชื่อภาษาอังกฤษด้วย
อืม
อ๋อเหรอก็คือเห็นปก
อ๋ อ
เห็นหน้าปกเลย
เลย
อ่
เห็นชื่อ
แต่ให้
า
ด้วยซ้ำ
ทายชื่อภาษาไทย
ใช่แต่ชื่อไทยเขาเป็นชื่ออะไรอะไรอย่างนี้เพราะว่าบางทีชื่อไทยมักจะไม่แปลตรงๆแน่นอน
โอเค เออจริงอันนี้ยากนะเพราะว่ามันต้องถูกทุกคำอ่ะถูกปะ
นั่นน่ะสิมีช้อยไหม
เออเออมีช้อยไหม
เกมนี้มีช้อยให้
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
อโอเค
รอดละ
แล้วไป
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ครับ
เกมทายชื่อไทยภาพยนตร์ดังข้อที่1โจทย์มา นี่
โอ
โอ้้เอาละ
ทุกคนน่าจะรู้จักแน่นอน
รู้จักอยู่แล้ว
รู้จักรู้จัก
ไอ้ชื่อเนี่ยแหละเพราะมันเป็นต้องเป็นภาคนี้ด้วยใช่ไหม
ชื่อ
ภาคนี้
ภาคนี้ด้วยเหรอ
โอ
ใช่
้
doctor Strange เนี่ยภาคแบบเวลาแปลชื่อ doctor Strange หรือหมอแปลก
หมอแปลกหรือเปล่าวะ
เขาไม่น่าชื่อหมอแปลกเพราะว่าไอ้หมอแปลกเป็นพวกเราเรียกกันเอง
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
ก็เป็นน่าจะ doctor Strange แต่ทีเนี้ยปัญหาอยู่ ที่
Multiverse of Madness
ชื่อภาค
ชื่อภาคนี่แหละ
อ่า
อ่ะ
ข้อที่1เบิกช้อยมหาจอมเวททะลุมิติ
เฮ้ยใกล้เคียงนะ
อืม
มันเบียวไป
มหาสงครามเวทศาสตรา
อันนี้เหมือนชื่ออนิเมะเลย
จอมเวทมหาการในมัลติเวิร์สมหาภัย
อันนี้
ฮีโร่พลังเวทข้ามมิติ้กู้จักรวาล
โอ ทำไมชื่อมันเบียวกันจังอ่ะ
ได้ละ ได้ละ
ในนี้มีคำตอบที่ถูกต้องและ Official ด้วย
ได้ละ
เฮ้ยเร็วมาก
เอามันก็ต้องมีอันเดียวสิ
เหมือนอันเนี้ยคุ้นสุด
เออเรารู้สึกคุ้นกับอันนี้ที่สุดเหมือนกัน
เฮ้ยใช่เหรอ
อืม
อันอื่นเริ่มดูเป็นชื่ออนิเมะแล้วฮีโร่พลังเวทข้ามมิติกู้จักรวาลเนี่ยมันดู
เอาเราจะตอบข้อนั้น
เอาจริงปะเนี่ย
อ้าว
โอเคนับสามนะสามสองหนึ่งเปิด
อันนี้ไม่รู้จริงๆว่ะ
แนนแน นเฮ้ย
เฮ้ย
ACA ครับ
มีคนถูกไหม
มีคนถูก
เฮ้ยคนถูกหรือคนถูก
เฮ้ย
เดี๋ยวไปลุ้นกันเดี๋ยวไปลุ้นกัน
อ๋อมีตัว S นะ
พหูพจน์
เฉลย
มหา
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย
นี่ว่าอันเนี้ยคุ้นใช่
โอ
เหรอ
จำได้ว่าชื่อภาคมันยาว
้
อ๋อ
อ๋อจำได้ว่ายาว
ๆเพราะว่าชื่อภาคของเขาอะยาวอยู่แล้วถูกไหม
อ่าครับผม
อุ๊ยแต่จริงๆมันก็น่าจะเป็นแค่ข้อเดียวที่มีคำว่ามหาภัยที่เป็นตัวสำรองของคำว่า madness
อ่
อ่าใช่
นอกนั้นมันก็
า
ใช่
คือแค่ multiverse เฉยๆไง
ครับ
ใช่อันนี้20คะแนนป่ะครับ
เฮ้ย
อุ้ย
อ๋อยังเหรอ
ค่อยๆเล่นกันหน่อย
คะแนนเดียวก็พอเพิ่งจะข้อแรก
อ๋อเหรอ
ค่อยๆเล่นนะ
เอง
<laughs> จะได้เล่นข้อเดียวเลย
ตอนนี้พี่เบียร์ได้ไปหนึ่ง
เอ
เย
คะแนน
เอ
อ แต่ข้อ B อะตัดอยู่แล้วเพราะว่าศาสตรามันไม่น่ามีอะไรเกี่ยวกับ
้
เออ
สิ่งของใช่ป่ะเออ
อ่าใช
ใช่ศาสต่รามัน
ถูกป่ะ เออส่วนอันเนี้ยกู้จักรวาลเนี่ยไม่คงไม่ เขาไม่ได้มากู้จักรวาลนะเออ
ไม่ใช่
อ่าใช่
เออเออเออ
นะเห็นไหมไม่ยาก
ไม่ยาก
ไม่ยากเพราะมีช้อยให้เขียนเองนึกเองอะงง
โหใครจะไปนึกออกเนี่ย
เออนึกไม่ออกจริงๆอะ
ก็ <laughs> ทั้ง EP เล่นโจทย์เดียว
เออ
อ่ะไปต่อข้อต่อมาอ่ะต่อเลยมาเวลเหมือน
อืม
เอ้ย
กัน
เฮ้ยอันนี้ภาคแรกเลย
ภาค
ไอรอน
ภาคแรก
แรกเลย
แมน
ครับ
ไอรอนแมนภาคแรกมันมีชื่อด้วยเหรอ
มัน
ผมว่า
หุ่นยนต์หุ่น
เฮ้ยไม่ต้องเดาไม่ต้องเดาช้อยช้อยขึ้นเลยช้อยขึ้นเลย
เอา choice มาเลย
เตารีดผู้ชาย
เอาเออ
มนุษย์เตารีดเหรอ
มูตอรีด
มนุษย์เตารีด
อาจจะมีใน choice ก็ได้นะมนุษย์เตารีดอ่ะ
อืม
อ่ะเบิก choice
ไอรอนแมน
มหาปลัยคนเกราะเหล็ก
เราต้องอ่านวันนี้ไอรอนแมนมหาภัย
เออ คุณเกราะเหล็ก
อ่าใช่เวลาเราพากใช่ไหมคะ
เออต้องเออต้องดูว่ามันอันไหน
คนเหล็กอหังการ
อหังการ
คนเหล็กไม่ใช่คนเหล็กต้องเป็นอาโน
อันนั้นเทอร์มินเตอร์
เออ
ทึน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 
บุรุษเหล็กมหาปลัยกำเนิดคนเกราะเหล็ก
คนเกราะเหล็ก
เฮ้ยอันนี้ดูเป็นไปได้ภาคแรก
เอ้ย ภาคแรกไง
น่าสนใจว่ะ
แล้วไหนมนุษย์
ไอรอน
เขาเอามาหลอกเปล่ากำเนิดอะ
เตารีด
เออ
เออก็จริง
เพราะเขารู้ว่าเรารู้ว่าอันแรกใช่ไหม
เออก็
คือคิดว่าเกาะเหล็กอะน่าจะใช่ไอ้ B กับ C ไม่น่าใช่อะ
คนเกราะเหล็กเนี่ยน่าสนใจ
คือณตอนนั้นน่ะเรายังไม่คิดว่ามันจะมีภาคต่อด้วยซ้ำอ่ะการที่มีชื่อหนังมาบอกว่ากำเนิดมัน
ใช่กำลั งบอกเลยว่าณตอนนั้นคนที่ตั้งชื่อเขาคงยังไม่รู้หรอกว่าเดี๋ยวต้องมีภาคสองนึกออกปะ
ใช่
เออเพราะฉะนั้นกำเนิดมันเขาแสดงว่าเขาต้องรู้แล้วว่าต้องมีภาคต่อทีมงานสับขาหลอกเราแน่เลย
อ่า เออ
แน่เลย
ลองดูลองดู
หนังสมัยก่อนมันต้องเอาแบบชื่อมันต้องน่าดูอะมหาปลัยมันดูแบบว่ายิ่งใหญ่
เออมันดูตุ้ม
นะ
จริง
ตามอ่ะ
แต่อันนี้มันกำเนิดมันเลยแบบเฮ้ยคนจะมาดูเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อ่าใช่
ใช่ปะวะ
เอ
จริง
อวิเคราะห์ได้ดีฮะแล้วเขาต้องใช้ชื่อนี้ในทุกภาคด้วยนะอันนี้ต้องคิดด้วยนะ
ไม่หรอกมั้งเคยเป็นภาคสองไอรอน
เอา
ไม่งั้นมันยาวเลยนะอ๋อ
แมน คนเกราะเหล็ก
ไม่เขาเปลี่ยนเป็นนี้ไงมหาปลัยคนเกาะเหล็กสอง
เพราะงั้นกำเนิดเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะกำเนิดรอบสองเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่จริงจริง
เออเนี่ยเขาต้องใช้ชื่อนี้ทุกภาค
หรือกำเนิดคนเกาะเหล็กคือภาคหนึ่งภาคสองคือมหาปลัยคนเกาะเหล็ก
เอาไปเปลี่ยนภาคสองเนี่ยเหรอ
นับสามนะสามสองหนึ่งเปิด
ปึ๊บ
แอ ทริปเปิลเอ
เฮ้ย
พูดผิดล้วนแน่เลย
อ่ะมาดูจะรู้ว่าจะถูกหมดหรือผิดหมด
เอ้ยต้องถูกดิวะ
สามสองหนึ่งเฉลย
เออ
เอ้
แสดงว่าเราวิเคราะห์ถูกนะเนี่ย
ย
ถูกเนี่ย
ไอรอนแมนมหาปลัย
นี่ไง
คนเกราะเหล็ก
คนเกาะเหล็ก
อ่ะทุกคนได้ไปคนละหนึ่งคะแนน
เย
เอ้
เ
เอ้ย
้
อ
ใช้ได้ใช้ได้
ไปต่อ
อันนี้พี่นำอยู่ดิใช่ไหม
ไปต่อ เฮ้ยใช่
ใช่ตอน
เฮ้ย
เอาจบเกมเลยถ้างั้น
นี้พี่นำอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
คลิปมันจะเร็วนะคะพี่
<laughs> ไม่ต้องรีบ
ข้อต่อมามาจากเรื่อง
อ่
อ๋ออดัมแฟ
ว้าว
าดัมแฟมิลี่
มิลี่
อุ้ยภาคนี้ไม่ได้ดูเลยเป็นแอนิเมชั
อันนี้ภาค
อ่ะเบิก choice ครอบครัวตัวป่วนก๊วนปีศาจตระกูลประหลาดไร้ขีดจำกัด
นฮะ เฮ้ย
ครับ
ตระกูลนี้ผียังหลบ
โอ้
เฮ้ย
เหมือนหนังจีนเลยเนี่ย
ย เออ
บ้านอลวนวิญญาณอลเวง
โอเคอันนี้เราว่าเรารู้ว่ะ
เหรอ
เฮ้ยเราคุ้นอันนี้นะ
เราคุ้นเหมือนกัน
อันนี้สารภาพว่าไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูเหมือนกันค่ะ
อ่ะผมไม่ได้ดูเหมือนกัน
ไม่ได้ดูเหมือนกันแต่พอจะตัด choice ได้
พร้อม
3 2 1เปิด
นี่นี่
คะแนน
ส
เฮ้ยีซีเหรอ
CAC
ทำไมถึง C ทำไมช้าถึงมั่นใจ
เราจำได้มันมีคำว่าผียังหลบอะเพราะว่าบ้านนี้มันแปลกแต่มันไม่ใช่ผีไอ้บ้านเนี้ยไม่ใช่ผีเลยแต่มันเป็นคน
อืม อืม อืม
อืม
แปลกๆเฉยๆแต่เราคุ้นจริงๆคำว่าผียังหลบ
3 2 1เฉลย
อ่
ไ
C
เย
า
อ้
ตระกูลนี้ผียังหลบ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเรื่องนี้อ๋อเพิ่งรู้ว่าเขาไม่ใช่ผีเหรอ
เออ
ไม่ใช่ผีค่ะ
ใช่ไม่ใช่ผี
จริงเหรออ๋อเข้าใจผิดมาตลอดเลยไม่ได้ดูไม่ได้ดู
เป็นคนแปลก
ใช่เขาเป็นคนแปลกๆแต่ว่ามันก็แฟนตาซีแหละนะแบบมีไอ้มีมือเดินได้อย่างเงี้ย
อ่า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  อ่า
อ่านี่ก็แปลกจริง
โอเค
โอเคข้อนี้พี่ซอฟพี่ชาร์ปได้ไปคนละ1คะแนน
เรา
ๆเอ๊
เฮ้ยเฮ้ยเท่ากันแล้วดิ
ได้เท่าแล้ว 2
สองสองสอง
เอ
2 2 เท่ากัน
สองสองสองมา
อ มาไปต่อไปต่อ
ข้อต่อมาจากเรื่อง
โอ้ย
อืมมีเกิล
พี่เคยดูไหมคะ
เอ่โอ้โหถ้าเคยก็นานมากแล้วอะแต่ลูกสาวดูซ้ำบ่อยคนโต
อ่า
เหมือนเขาเป็น gen นี้พอดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
โอเคโอเค
เออ ซึ่งเราก็จำแต่ Mean Girl
ใช่เหมือนกันค่ะจำแต่
ใช่
Mean Girl
ใช่ใช่ใช่
มาเลยครับ choice
กวนสาวซ่าวีนซะไม่มี
โอ้โหถืน
คุณหนูไฮโซเปรี้ยวซ่าเกินร้อย
ยังไม่พอซ่าด้วย
อืม เปรี้ยวซ่า
สาวเนิร์ดขอ turn แซบหลีกค่ะแก๊งสาวสวยจะเดิน
โห
ไอ้ดีนี่ไม่น่าใช่นะมันเป็นสัตว์วัยรุ่นปะ
หลีกค่ะ
หลีกค่ะ
คือดีดีเออยุคนั้นไม่น่าใช่อันเนี้ยแก๊งสาวสวยจะเดินเนี่ย
ยุคนั้นไม่น่ามี
<laughs> มันสับ
<laughs>
LGBT อันเนี้ย
ใช่
เออ
อ่ะซอฟได้แหละ
เออ
ได้แล้วเหรอ
เอาแบบคุ้นๆนะคิดว่าน่าจะใช่ค่ะ
อ่ะเอามั่งมา
พร้อมครับ
พร้อมครับ
โอเค3 2 1เปิด
คะแนน
แน่น
เฮ้ย ACC
เออ
ACC เป็นชื่อย่อมหาลัยอะ
กวนสาว
คิดว่าน่าจะเป็นชื่อไม่ยาวมากอะเกิล
เพราะชื่อเขาสั้นอยู่แล้วด้วยเนาะ
ใช่
Mean Girls สองพยางค์
อืม
อ่ะขอดูเฉลยดีกว่า
มา
หลีกค่ะแก๊งสาวสวยจะ
เต็มตัวเลย 3 2 1
เอ๊ะ
อ่าโอ
เฉลย
โอ้โห้ ย เออจริงตรงตัวตรงตัว
โอเคโอเค
มาคนวีนคนวีน
วีนวีน
เราไปทางแบบคำคล้องจองเลย
เออใช่
สาวเนิร์ดขอ turn แซบ
ข้อต่อมาจากเรื่อง Evil Dead
โหยูเด
โอ้ย
ภาค2
สองเหรอ
ซึ่งภาคสองที่เก่าเก่าด้วยปะ
เก่าๆเลยครับเก่า
เก่าเก่า
โอ้ชี
เลย
หน้าหนังยังเป็นแบบวาดอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่สวยสวย
จบ
ปกติก็จะ
อันเนี้ยไม่น่ามีใครทันถูกปะ
โอ้มันเก่ากว่า
ถ้าทันก็คือต้องย้อนกลับไปดูเองอ่ะ
<laughs> ใช่
ใช่
เนาะ
มันเก่าอันนี้เก่า
Evil Dead 2 ล่าท้าอสูรนรกโป๊ปปราบผี
อื มเฮ้ย
อ่าฮะ
ดูเป็นหนังตลกนะ
คืนนี้ผีมาตามนัด
เฮ้ย
ไปตายซะเถิดไป
ฮะ
เอาไปเกิดซะเถิด <laughs> ไปเกิดซะเถิดไป
ไม่จะบอกว่าที่เห็นแบบเห็นแล้วมันตลกอ่ะเพราะสมัยก่อนการตั้งชื่อหนังอ่ะมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือตั้งแล้วมันดูแบบอย่างคืนนี้ผีมาตามนัดจริงๆอ่ะมันก็เออดูเป็น
ดูเป็นไปได้
ดูเป็นไปได้
ไปได้ใช่คือมันใช้คำง่ายๆอ่ะ
แสดงว่าไปนี่ไม่ง่ายแล้ว ตัดออกค่ะ
ไอ้เนี่ยไม่น่าใช่
ติดตลกนะ
คือถ้าไปเกิดซะเถิดเฉยๆยังพอจะเชื่อไอ้ไปมานี่ตัดออกเลย
พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมนะ3 2 1เปิด
จะแดนเฮ้ย
แทนแท น
เฮ้ย
ซีหมดเลย
เฮ้ย
หมดเลย
ว่ะ คืนนี้ผีมาตามนัด
มันต้องมาตามนัดแล
เอ้
ว
เฮ้ยแต่ข้างหลังยิ้มว่ะสงสัยผิดหมดเลย
อ อ้าวแต่จริงๆก็แอบเป็นไปได้เพราะว่ามันคือภาคสองไง
อืม
ด้วยความภาคสองอ่ะมันอาจจะแบบมาตามแนทเออมา
เคยมาแล้ว
มาตามแน
เลยมาตามนัด
มาตามนัด
ทชื่อใครชื่อแนทเหรอ
มาตามนัดจ้า
ผีอมตะคืนนี้ผีมาตามนัดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ย
เออ
ไม่คิดว่าจะเป็นผีอมตะ2ไปเกิดซะเถิดไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มี
แต่ถ้ามีนี่ <laughs> ถ้ามีนี่แย่เลยนะ
โอเคเฉลยนะจะถูกหมดหรือผิดหมด 3 2 1 เฉลย
ถูก ถูกถูก
ถูกถูก
ถูกเออ
อ้าว
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
ไปเกิดซะเถิดไป
เออจริงด้วยมันใช้แบบป้ายด้วยนะ
ไป
ถึงจะเป็นรูปนี้แล้วเป็นคำนี้ก็ดูแบบเฮ้ยมันจะใช้คำนี้เหรออะไรเงี้ย
มันเป็นหนังตลกเหรอคะ
มันไม่ตลก
โหดเลยอ่ะ
หนังมันไม่ตลก
หรอ
เฮ้ย
แล้วมันจะเป็นข้อที่พวกเราดูถูกมันมาโดยตลอดเลยนะ
แล้ว ตัดตัดออกเลยอันแรกเลยอะ
<laughs>
ข้อต่อมาอ่ะ
โอ้หนังด
อ๋อชอแชง
ี
อมตะในตำนาน
แต่ไม่เคยรู้ชื่อไทยเลยอะ
มันจะชื่อว่าอะไรอะชื่ออะไรวะ
เรียกมันทับศัพท์มาตลอดหรือแบบชอแชงไม่เรียก
ก็ชอแชงชอแชง
เออ
เดอะชอแชงเลยเรียกชอแชง
ชอแชงเฉย
ชอแชง
ยังไม่เคยดูเลยสารภาพ
อ๋อเหรอ
ๆดีมาก
โอ้หนังดีมาก
ดีมากซอฟ
แบบแต่รู้ว่าขึ้นหิ้ง
มันคือต้นกำเนิดของ Prison Break อ่ะมันเราว่าได้แรงบันดาลใจมาเยอะมากๆเหมือนกัน
อ่าใช่
ใช่
เรื่องคุก
เขาสมมงกับอันดับหนึ่งใน IMDb อ่ะ
อืม
มา
ชอแช้งหัวใจทรนง
หัวใจทรนง
อ่ะก็เป็นไปได้คำมันดูแมสเกินนะหัวใจทรนง
ชอแช้งดอกไม้มิตรภาพความทรงจำ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันอนุฮานะวะเนี่ยอนิเมะชัด
ชอแช้ง มิตรภาพความหวังความรุนแรง
เฮ้ยแต่ความรุนแรงมายังไงอะ
เฮ้ย
ชอแช้งคำมั่นแห่งเสรีภาพ
เฮ้ยอันนี้ยากว่ะ อันนี้เป็นไปได้หมดเลยนะ
แม้แต่ความรุนแรงที่อยู่ในชื่อที่ชอแชงที่คิด
ๆความรุนแรง
อืม
ว่าชื่อหนัง
ขนาดเมื่อกี้มีความรุนแรงยังชื่อนั้นได้เลย
<laughs>
คือส่วนตัวซอฟรู้สึกว่าแบบชอแช้งมิตรภาพความหวังอันเนี้ยใช่แต่พอมีความรุนแรงปุ๊บอ่ะใช่หรือเปล่านะ
ความ เออ แต่เอาแช้งดอกไม้ทำไมต้องดอกไม้อะ
อันเนี้ยไม่ใช่แน่นอนผมเชื่อว่าไม่ใช่
เออ
มิตรภาพความทรง
หรือเดี๋ยวนึกก่อนในเรื่องมันมีอะไรเกี่ยวกับดอกไม้ไหม
ผมนึกไม่ออกเกี่ยวกับดอกไม้เลยนะ ไม่มี
แต่ดูจากท่าด้านล่างแล้วตัวเอกเราที่แบบกับสายฝนเนี่ย
เออ
อารมณ์มันดูทรนงอยู่นะคะ
ทรนง
ทรนงจริง
หัวใจทรนง
<laughs> โอ้ อะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นหัวใจทรนงก็ไม่น่าจะใช่
ยากว่ะอันนี้พี่ว่าน่าจะเสียงแตกกันพอสมควรนะ
ใช้ได้อยู่
เฮ้
อ่ะ
ย
ลองดูไว้
ยากอ่ะ
ลองดูลองดู
3 2 1เปิด
เย็นๆ
ขอวงเล็บไว้อะวงเล็บไว้เท่ๆ
เฮ้ยเอ
AAC
AC
กำลังคิดว่าไอ้สิ่งที่เราไม่คิดว่าจะใช่อะลองดูพี่อ่ะพี่คิดเออเออ
หัวใจทรนงเหรอคะ
หัวใจทรนง
ทำไมพี่ชาร์ปถึงมีห้อยท้ายไปด้วย
เราว่ามันก็ใช่เหมือนกันอะไอ้มิตรภาพความหวังความรุนแรงอะ
อืม
มันดูเป็นชอแชงเหมือนกัน
อืม
แต่ก็ไม่มั่นใจเลยเลือกไอ้ทรนงไว้ก่อนเป็นอันดับหนึ่ง
อืมอืม
แล้วตอบล่ะคนที่ไม่ดูทำไมตอบ C
แค่รู้สึกว่ามันจะมีช่วงหนึ่งของการตั้งชื่อหนังไทยจะทำเหมือนคำขวัญอะ
อ๋อ
จะแบบ สามคำอะ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อคำขวัญ
เหมือนเป็นเทรนด์เหมือนคุ้นว่ามันจะมีเทรนด์แบบนั้น
โอเคมาดูเฉลยดีกว่าบอกให้ว่ามีคนถูก
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
ไม่ใช่ดอกไม้แห่งเสรีภาพ
3 2 1เฉลย
เฮ้ย มิตรภาพความหมายความรุนแรงเออว่ะ
จริงเหรอมีความรุนแรงจริงๆเหรอ
เออ
อ่ะความรุนแรงมันก็มีด้านใน
มันมีในเรื่องมีอยู่ในคุก
มี
ข้อนี้สอบได้ไป1คะแนน
เย
เอ้ยโอ้
้
ครับ
คะแนนตอนนี้เป็นไงบ้างอะครับ
เออคะแนนเป็นไงบ้าง
สรุปคะแนนก่อนตอนนี้พี่ซอฟนำโด่งเลย4 คะแนน
วิ
เฮ้ย
พี่เบียร์กับพี่ชาร์ป2คะแนนเท่ากัน
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ทิ้งกันมาก เรามาถึงครึ่งหลังแล้วครึ่งหลัง
ว้าครึ่งหลังแล้วเว้ย
จากเรื่อง Transformer
Transformer
อันนี้ภาคแรกปะ
ภาคแรกเลย
ภาคแรก
เฮ้ยอันนี้พี่คิดว่าพี่รู้ว่ะ
ผมว่าผมก็รู้
เฮ้ย
เพราะมันเป็นอะไรที่ Transformer มาภาคแรกคือแบบตอนขับรถแบบไปดูในโรงด้วยอันเนี้ยแล้วออกมาจากโรงอะนั่งอยู่ในรถอะหันไปคันรถข้างๆเฮียแม่งจะแปลงร่างปะวะอย่างเงี้ยเออ
เออ
เฮ้ย
<laughs>
มันแบบรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเออมันแบบแปลกใหม่อ่ะ
เออใช่ใช่มันแปลกใหม่เพลงประกอบโดนใจ
เออเออ ลิคินพาร์คใช่ไหม
ใช่เพลงปิด
อ่า
มาดู choice ดีกว่าจากกลทลายเดี๋ยวนะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
จักรวาล
จากกลทลายจักรวาลสุดขอบฟ้า
อ่า
เออ
สงครามจักรกลทำลายล้างโลก
ครับ
เฮ้ย
มหาวิบัติจักรกลสังหารถล่มจักรวาลมหาจักรกลสงครามล้างจักรวาล
ว่า
เหมือนคุ้นๆมีชื่อจากภาคอื่นด้วยอ่ะโหแล้วพูดซะเยอะเลยตอบผิดอีก
อืม
โอเคมา3 2 1เปิด
ปึ๊บ
เย็นวิ่งเสียง
คะแนน อุ้ยเสียงแตกเลย
เฮ้ย
แตก
ว่ะ
B C D มีคนถูกไหมฮะ
เอาแล้วเว้ย ไม่มี
เอ
<laughs> ถ้าไม่มีฮาเลย
มีคนถูก
อ่าโอ
เฮ้
เอา
เค
ย
แล้วเว้ย
แล้วไป
เฉลยดีกว่า3 2 1เฉลย
เอ
ว้า
นี่บอกแล้ว
อ
ว
จำได้
โอเคโอเค
เออมหาวิบัติ
มหาวิบัติจักรกลสังหารถล่ม
จากกลสังหารถล่ม
จำ
จักรวาล
จักรวาล
ตรงคำมหาวิบัตินี่แหละจำได้เออเออมหาวิบัติ
โอเคมหาวิบัติ
ข้อนี้พี่เบียร์ได้เป็น1 คะแนน
เอ้
เอ้
ยมาแล้ว
เอ้ยมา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 
ยพี่เบียร์ตามมาแล้ว
นะ2 3 4ใกล้ๆกันเลยตอนนี้
อืม เออสองสามสี่
เออเออเออ
ข้อต่อมา
โอ้
โอ้ Easy A
ไม่รู้ชื่อไทยอ่ะ
เอมมาสโตนกำลังดัง
ไม่ได้ดูเลย
ชอบดูครั้งเดียวเลย
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
อ่าดูครั้งเดียว
แจ้งเกิดเอมมาสโตนอยู่นะเรื่องเนี้ย
ECA
ครับใช่ใช่
มาเบิก choice สาวไม่แอปแสบได้อีก
อืม
สตรีมีครรภ์
โอเค
คันอ๋อ
ขอเวอร์ให้เสด็จอีนี่แรง
อ๋อ
ทำไมคุ้นอันนี้วะ
เออจริงด้วย
ชอบรู้สึกคุ้นอันนี้
นี่เดาเพราะคุ้นอย่างเดียวเลย
3 2 1เปิด
ไปแดบ
เน้น
เฮ้ยตอบเหมือน
เอ
เอ้
กันเลยอ่ะ
๊
เอ้ย
ย
ถูกหมด
ซอฟ ไม่แบบสตรีมีครรภ์นี้เหรอ
ไม่
มันดูคนดูเห็นโปสเตอร์น่าจะงงอะหนังเกี่ยวกับอะไรสตรีมีครรภ์คือเข้าไปคันทั้งเรื่องเลยนะเออ
อ่ะเฉลย3 2 1ถูก
นี
เอ
ต้อง
เย่
อ
คือคุ้้นไอตัว wording อันนี้แหละ
อีนี่แรง อ่า
เออ
ใช่ใช่ใช่อินี่แรงส์
อีนี่แรง
ข้อนี้ได้ไปคนละ1คะแนน
เย้
โอเคเหลือไม่กี่ข้อละคราวนี้ข้อต่อมา
สุดยอด
รอข้อสุดท้ายอย่างเดียวข้อละ20อ่ะ
โอ้
ข้อที่20เหรอคะหรือหมายถึงข้อ 20 คะแนน
ข้อละ 20 คะแนน
อ๋อข้อละ20
อันนี้หนังประมาณปี
Snatch
Snatch
2000นำแสดงโดยแบรดพิตต์
Brad Pitt
โอ้เรื่องนี้
ไม่เคยดู
ไม่เคยดูอ่ะ
เรื่องนี้พี่อาจจะเคยดูแต่จำไม่ได้อ่ะมา
อ่ะมาดู choice ดีกว่าฉะนั้นก็ต้องเดาล้วนๆแล้ว
โอ้เออการดูไม่ดูก็คือได้เปรียบด้วยนะเพราะว่ามัน
ไม่รู้ด้วยใช่ไหมเกี่ยวกับอะไร
อ๋อ
จะรู้เรื่องย่อที่เอาไปตั้งชื่อหนังได้อะไร
ใช
ก็จ่ริง
เงี้ย
choice มาทรชนคนปล้นโลก
อ๋อหนังปล้นเหรอ
ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวย
ก็ดูเป็นไปได้นะ
น่าสนใจน่าสนใจ
ก็ดูมันน่าสนใจ
น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา
อันนี้ไม่น่าใช่
อันนี้ตั้งใจเหรอ
ปล้นซ้อนปล้นพลิกถนนล่า
ดูจากท่าจับหมวกของพี่แบทพิทแล้วว่าข้อ B อ่ะใช่
อืม
ดูจากหน้าน้องหมาด้วย
อ้าวหน้าน้องหมาไม่เหมาะกับน้ำมาปลากินมด
<laughs>
3 2 1เปิด
เฮ้ย
เย็นบีบอยค่
ฮ่าบี
อ๋อหมด
ะ
หมดเลย
เลย
เฉลยถูก
นี
เอ
ต้อง
่
อเย่
เท่ากับข้อนี้ทุกคนได้ไปคนละ1คะแนน
เย้
เย้
เก่งเก่ง
ไปต่อ ข้อต่อมาจากเรื่อง
ฮะ อี
Equilibrium
เกือบจะ The Matrix แต่ไม่ใช่
ไอคนกลางที่เล่นแบทแมนเนี่ยใช่ปะ
ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ช่างเขาเอาเรื่องนี้ดีกว่าเราไม่ได้ทายชื่อนักแสดง
เออช่างเขา <laughs> เออก็จริงเฮ้ยเรื่องนี้ไม่เคยดูอ่ะ
โหไม่ได้เออไม่ได้ดูเหมือนกันว่ะ
ไม่เคยดู
คุ้นตาไหมคุ้นตาว่า
ก็ไม่คุ้นด้วยเหมือนกันนะ
ไม่คุ้นด้วย
คือ feel เหมือนแบบเรื่องแบบมีความแบบ
โอ้
time
In Time ใช่ไหม
เออ in time อ่ะ
อ่า อ่า In Time เออใช่ใช่ใช่
อ่า
mood เนาะ mood ดูคล้าย
เออ mood อ่ะ
อ่ะเบิก choice นักบวชข้าไม่ต้องบวช
ๆโอ้โห
อ๋อนักบวช
สงครามเทวาล้างนรกคนแมวปีศาจ
แมว
ไหนแมวอ่ะ
แมวอยู่ตรงไหน
มหาสงครามล้างพันอสูร
แต่ทำไมคุ้นกับชื่อคนแมวปีศาจจังมาจากไหนนะ
มันควรต้องมีแมวป่ะถ้าอย่างนั้นอะ
น่าจะหลบอยู่ข้างหลัง
สงครามเทวาล้างนรกมันดูยิ่งใหญ่เกินไปอะ ถ้าจากโปสเตอร์นะ
แต่ เขาถือสองปืนเลยนะพี่มันอาจจะเรื่องใหญ่เหมือนกันนะแบบ
เออ มหาสงครามเหรอ
เออแบบ
แบบ มีความแบบสงครามใช่ไหม
เออมันเยอะอะก็เลยถึงถือสองปืนนะ
เราต้องนึกว่าใบปิดนี้มาในยุคนั้นนะ
ครับ
แล้วเราเห็นแล้วเราเออเราอยากเข้าไปดูซึ่งเราเข้าไปดูอยู่แล้วถ้าคนแมวปีศาจเราเข้าไปดู <laughs> เพราะอยากรู้เหมือนกันมีแมวมึงอยู่ตรงไหน
<laughs>
อ่ะทุกคนเสร็จหมดแล้วนะ3 2 1เปิด
ปึ๊ก
ปุ๊บ B
B A B
เอ้ย
B
โอเค ใกล้ๆกันอยู่
อันเนี้ยตอบข้อ A เพราะว่ามันมีเหมือนการเล่นคำเว้ยไม่รู้นะนึกไปเองว่า
เออ
นักบวชฆ่าไม่ต้องบวชฆ่าก็คือฆ่าตัวฆ่า
ข้าไม่ต้องบวช
ไม่รู้นะใช่เปล่า
ผมเข้าใจว่าเขาหมายถึงนักบวชฆ่าเขาแล้วเขาไม่ต้องบวชแบบตายก่อนไม่ต้องบวชแล้ว
คือมันบอกว่า <laughs> คือมันเล่นได้หลายมีหลายความหมายอ่ะเออ
อ่าหลายความหมาย
ถ้าพูดอ่ะใช้
ครับ
อ่ะเฉลย
B
เป็นคำตอบที่
โอ้
ว้า
ย
ยโอ้ยสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
นักบวชฆ่า นักบวชฆ่าไม่ต้องบวช
โอ้ย ใช้ได้ใช้ได้
เพราะ
จริงปะเนี่ย การเป็นนักบวชเขาต่อสู้เพื่อแบบล้างนรกไหมคะ
นั่นน่ะสิคืออาจจะได้ดูแล้วแต่จำไม่ได้แล้ว
เคลมมากเลยว่า forget the matrix this movie will blow you away
โอเค
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
โอเค
แต่มีภาคเดียว
ใช่นั่นน่าจะพักเดียว
ภาคเดียวเอาอะไรไปสู้กับแมทริกวะ
เออ
โอเคข้อนี้
พี่เบียร์ได้ไป 1คะแน
พี่เบียร์ได้ไป1คะแนน
น อุ้ยพี่เบียร์นำแล้วว่ะ
อ่ะสรุปคะแนน
นำมาแล้วนำมาแล้ว
อ่ะข้อต่อมาจากเรื่อง
อ่า
อ๋อ
Independence
เปิดช้อย
ช้อย
อุบัติการณ์ล้างโลก
หลังโลก
มหาวิบัติวันถล่มโลกสงครามวันสิ้นโลก
อ่าฮะ
สงครามวันสิ้นโลก
สงครามใหม่วันบดโลก
บท
บทโลกไอ้วันบทโลกเนี่ย
ไม่น่าใช่แต่ว่า
<laughs> มันบทเหรอมันไม่น่าใช่บทนะ
มันหมด
คำมันแปลก
มีล้างโลกถล่มโลกสิ้นโลกเนี่ยมหันตภัยเหมือนพวกแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ๆภัยพิบัติอะเหรอ
เออภัยพิบัติมากกว่าป่ะวันสิ้น
อ่า The day
โลกอะไรอย่างเงี้ยนะ
จริง
after tomorrow อะไรเงี้ยเหรอ
เออ เออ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 
จริง feel หนังแบบ2012อ่ะ
ใช่ใช่เอ้ยแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเอาเรื่องนี้ก่อน
2012 มัวๆแล้วกันได้
มามัวๆไปเลยไหม
โอเค3 2 1เปิด
เน้น
BBC ครับ
อ่า
เฮ้ยสำนักงานข่าว
เออ BBC เลย
BBC
เฮ้ยรู้สึกมีความหวังอะเพราะตอบเหมือนพี่เบียร์
เฮ้ย
เอาแล้ว
ไม่แน่นี่ไงเดี๋ยวเขาจะตีตื้นไง
เออ
นี่4คะแนนเรา6คะแนนเท่ากัน
จังหวะนี้แหละ
หรือไม่ก็ผิดกันหมด
หรือไม่ก็อาจจะวันบทโลก
วันบทโลก
เออวันบทโลกเฉยเลย
วันบทโลก
อ่ะมาเฉลยดีกว่า3 2 1เฉลย
อ่า
วันบทโลก
ฮะ
เฮ้ย
บทโลกกันนะ
เห็นโลกเป็นมันบดเหรอ
ใครแอปพูฟว่าวันบทโลก
ไม่คือคำว่าบทสำหรับเราไม่น่าจะตั้งเป็นชื่อหนังประเภทนี้ด้วยที่มันดูแบบเอเลี่ยนบุกอะมัน feel แบบสับ
ข้ามใหม่วันบทโลก
กระเทยอะ feel แบบ
ยั่วยั่วบทบทอ่ะ
ยั่วๆบดบด
มันยั่วๆบทอะ
เขาให้ keyword คำว่าใหม่มาแล้วไงเป็นสงครามภาค2ไงสงครามอีกรอบหนึ่งเลย
คือถ้าเขาบอก
คำใหม่
สงครามใหม่วันสิ้นโลกก็ยังได้ไหม
จริงเรื่องนี้ในเน็ตอะตอนที่เขาออกมาใหม่ๆคนก็จะล้อเป็นมันบทเยอะเหมือนกัน
อ๋อมันบทโลก
มันบดโลก
มันบทโลกเท่ากับข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนน
เฮ
เอ้ย
ย
อ่ะข้อสุดท้ายแล้ว
เย้
โจทย์มา
อ่า Late Night Devil
เฮ้ยใหม่ๆเลยนี่ปีนี้
อ๋อ
ปีที่แล้วป่ะปีที่แล้ว
Late Night with the Devil ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วคือมันเป็นแนวที่อันเนี้ยคือรายการ Late Night เหมือนกับเรากำลังจะถ่ายทำรายการ Late Night อยู่ใช่ไหมโดยที่เราสัมภาษณ์เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับอะ
ครับ
แบบคนร่างทรงอะไร
ค่ะ
feel ประมาณนั้นแต่หนังถูกถ่ายโดยซ้อนกับรายการทีวีนั้นอยู่นึกออกปะมีกล้องถ่ายรายการทีวีนี้และอันเนี้ยที่เราได้ดูอะคือกล้องจาก
เบื้องหลังมันเหมือนเบื้องหลัง
เบื้องหลังอีกทีเออ
โอ
behind the scene
้
เออ
มันเป็นแนวผีเหรอ
สยองขวัญ
พูด สยองขวัญแล้วกันถ้าพูดเดี๋ยวมันเฉลย spoil
อ่ะเบิก choice
ปกก็สวยภาพปกมันหนังคลาสสิกเลยเนาะ
เดี๋ยว Ghost Rider ไง
เออ
โชว์สยองต้องเฮี้ยน
เออคนอะไรเด้อ คนอะไรเด้อ
โชว์สยองต้องเฮี้ยน
โชว์
คืนนี้ผีมาคุย
คืนนี้ผีมาคุย
คนเรียกผี
อุ้ย
คนเอ้ยคนเรียกผีนี่ Conjuring ปะ
เออเหมือนมากเลยค่ะ
รู้ไหมใครโหด
โห
ฮะ
ฮะใคร
อันนี้อะไรวะเนี่ย
โส
รู้ไหมใครโสโหด
โสดโสดกับโหดไงโสดหมายถึงว่าจะเปลี่ยนเป็นหอหีบก็เป็นโหด
อ๋อ
สอเสือเป็นโสด เฮ้ยอันนี้พี่มั่นใจ
เฮ้ย
อันนี้พี่จำได้เพราะเพิ่งดูเมื่อปีที่แล้วไง
เราชอบความครีเอทีฟของเรื่องนี้มากๆเลยนะ
มันครีเอทีฟใช่
แต่มันมีซีนที่แบบโหด
มันโหดจริงซอฟอย่าดูเลยมันไม่จะลงใจเท่าไหร่
3 2 1เปิด
อ่
นี่
ปึ๊บ
า เออ
คนที่รู้กับคนที่ไม่รู้
ก็คือฟัง synopsis เมื่อกี้ก็มันก็น่าจะต้องประมาณนี้ไหมนะ
อ่า
อ่ะเฉลยเลย3 2 1เฉลย
เย
เย้
เย้
คืนนี้ผีมาคุย
้
สรุปคะแนนตอนนี้พี่ชาร์ป5คะแนนพี่ซอฟ6คะแนนและพี่เบียร์7คะแนน
ครับ
เย้
เอ้ย
ไล่เรียงกันเลย
ซึ่งไม่มีคะแนนพิเศษแล้วอันนี้
อ่า
พี่เบียร์คิดว่าจะไม่มีใช่ไหม <laughs> ข้อโบนัส
เอ้ ย
ข้อโบนัสวิธีการเล่นไม่เหมือนกันด้วยข้อนี้จะมีวิธีการเล่นจะพิเศษหน่อยรอบนี้ทุกคนมีสิทธิ์ชนะ
อีกแล้วเหรอ
ข้อนี้วิธีเล่นคือเราจะมีโปสเตอร์หนังให้ทั้งหมด6รูป
อ๋
อ่า
หกลูกครับ
อ
เราต้องให้ตอบชื่อให้ถูก
โอ้โห
เฮ้ย
โดยที่ไม่มี choice
ทุกพยางค์
ต้องถูกอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกหมดแบบเนี้ยเมื่อกี้คืนนี้ผีมาคุยอ่ะคืนนี้อะไรเงี้ย
พี่
ผีกำลังมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแบบมีเพี้ยนถ้า
เอออะไรเงี้ย อ๋อ
อ่
บริบทมันถูก
ถ้าความหมายใช่
า
ถ้าบริบทถูกถ้าเกิดตอบถูกให้ภาพละ2คะแนน
ไหม
โอ้
ฉันข้อนี้มีสิทธิ์ได้ถึง12คะแนน
ก็ ตามกำลังศรัทธาของตัวเองสินะ
อืม
3 2 1โจทย์มาอะไรไงหนังดังๆทั้งนั้น
โอ้ my god ทุกเรื่องนี้รู้จักหมดแล้วก็รู้จักด้วยชื่อภาษาอังกฤษอย่างเดียวด้วยอ่ะ Fast เนี่ยจะคุ้นหน่อย
ตอนนี้ได้หมดแล้วเหลือแต่ Insidious เนี่ย
แสดงว่าพี่เบียร์ได้แล้ว Forrest Gump
ได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
Back to Future
ได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะไอ้ได้แล้วเนี่ยคือคิดออกแค่นี้หมายถึง
อ๋อโอเค โอเคโอเค
โหฟอเรสต์กัมไม่รู้จะตอบอะไรอ่ะเราไม่รู้เลยอ่ะ
อันเนี้ยแหละ ไม่รู้อะจะตอบอันนี้
Insidious
ทำไม
คนแมวปีศาจ
เออชัวร์
นับ3นะ3 2 1เปิด
เย้เย
ลายมือพี่จะโคตรแย่เลยนะ
้
แค่น่าสนใจของแต่ละคน
เฮ้ย เฮ้ยแค้นนี้ต้องชำระคืออะไรอะ ฟอเรสต์กัมอะนะ
ฟอเรสต์กัมแค้นนี้ต้องชำระ ก็บอกว่าอย่าว่างก็เลยเขียนอะไรมั่วๆไป ไม่รู้ฟอเรสต์กัมคืออะไรอ่ะ
Insidious กูผีสิงเลย <laughs> ง่ายๆเลยนี่กำลังคิดอยู่ว่า
ออแฟนนี่คือแบบเด็กเปรตไหม
จะให้ หรือไม่ให้ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวจะเฉลยไปทีละโปสเตอร์เลยซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าถูกเป๊ะยังไงได้แน่นอน
อืม
บริบทถูกก็ให้แต่ถ้าเกิดมันผิดแต่ก็ยังพอแบบให้อภัยเนี่ยจะให้1
อืม
อย่างแบบอนาคตกับอดีตนี่ถือว่าใกล้เคียงนะ
มันไม่ใช่เลย
มันเป็นเวลาเหมือนกันนะใช่ไหม้
เอ ยเอ้ย
อ่ะเริ่มเฉลยดีกว่าเรื่องแรก
อ่ะ เรื่องแรกเร็วแรงทะลุนรกนี่เหมือนกันเลย
เร็วแรงทะลุนรกค่ะ
เออ อันเนี้ย
เหมือนกันหมดเลยเหรอ
เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเลย
หมดเลย
เร็วแรงทะลุนรกคำตอบคือ
เย้
ถูกต้อง
Fast Furious
ข้อต่อมา Friend Zone อ่ะซอฟ
ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน
ระยะห่างระหว่างเพื่อนนี
นี่
่
ไง
ตั้งชื่อให้เขาใหม่เลย
<laughs> เอาของชาร์ปสิ้นสุดทางเพื่อน
คำตอบคือ
เฮ้ยมีระวังจริงว่ะ
นี่เออดี
ข้อนี้ซอฟให้2พี่เบียร์0พี่ชาร์ปให้2
อ๋อ
เพราะว่าแค่ตกแค่ว่าระวังเฉย
ถือว่า แค่คารวะถือว่าโอเค
ตกคำระวังโอเค
ๆข้อสาม
เด็กนรก
อีเด็กเปรต
<laughs> อันนี้พี่ด่าใครวะ <laughs> อ่ะของเราเด็กพันนรก
ออแฟน
หรือว่าเด็กเปรต
เด็กนรก
โอ้ย
เอ้ยเด็กนรกจริงด้วยนี่
ซอฟได้2พี่เบียร์0พี่ชาร์ปทีมงานบอกให้2
อ๋อ
มีพันนรก
มีพันขึ้นมาเฉยๆ
เฮ้ยอีเด็กเปรตได้นะทีนี้เรื่องเนี้ยให้เลย
มันเหมาะกว่ามากๆเลยแบบอีเด็กเปรตเนี่ย
เออมันตรงมากเลยอ่ะ
ข้อต่อมา
ย้อนเวลาหาอนาคต
ของชาร์ปก็ย้อนเวลาหาอนาคตเหมือนกัน
นี่เจาะเวลาหาอดีตนี่
<laughs>
<laughs> ฉีกเลย
คำตอบคือเจาะเวลาหาอดีต
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
ถูกด้วย
จริงไหมเนี่ย
จริงปะเนี่ยมัน Back to the Future นะ
แต่เขาว่า future หายไปไหนอ่ะ
ก็ต้องไปดูไงแล้วชาร์ปจะรู้ว่าทำไมมันต้องเป็น
ทำไมเจาะเวลาหาอดีตอ่ะ
ใช่ใช่เพราะคุณชื่อนี้ไง
พี่มั่นใจ
เจอมั่นใจเลยว่ะ เจาะเวลาหาอดีตเออ
ในเรื่องมันมีเหตุผลว่าทำไม back ถึงไป future ได้
อ่า
มันต้องไปดูในเรื่องซอฟชาร์ป0คะแนนพี่เบียร์2คะแนนข้อนี้
โอ้ยอันนี้สุดยอด
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
ข้อต่อมา
สุภาพบุรุษปัญญานิ่ม
อันนี้จำชื่อผิดเรื่องอันนี้อย่าหาว่าเราแกล้งโง่เป็นหนังของจิมแคร์รี
อ่าของช้าเป็นแค้นนี้ต้องชำระ
อันนี้คือ
<laughs> เป็นหนังจีน หนังจีน
หนังฮ่องกงมาเฟียฮ่องกง
หนังฮ่องกงมาเฟีย
ฟอเรสต์กัมอัจฉริยะปัญญานิ่ม
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เฮ้ยซอฟใกล้อยู่นะ
ใกล้นะ
สุภาพบุรุษปัญญานิ่มเออ
เนี่ยมีคำว่าปัญญานิ่มนะ
คำว่าปัญญานิ่ม
ได้ปัญญานิ่มเลย
อ่ะพี่ชาร์ปพี่เบียร์0แน่นอนพี่ซอฟทีมงานให้1
อ่า
โอเค
ดีดี
โอเค
มันมี keyword ไงมี keyword ปัญญานิ่มอยู่
ปัญญานิ่ม
ข้อสุดท้ายครับ
วิญญาณตามติด
วิญญาณยังตามติด
มีคำว่ายังอันนี้ฉีกเลยผีสิงเลย
ผีสิง
ก็ตรงตัวดิ
คำตอบคือ Insidious วิญญาณตามติด
วิญญาณตามติด
นี่มีตามติดเอ
ไอ้อย่างนี้ชาร์ปจะได้ไหมอ่ะ
อ
อ่ะซอฟ2คะแนนพี่เบียร์0พี่ชาร์ปวิญญาณยังตามติดคือชื่อภาค2
เออใช่ อ่า
อ่า
อนุโลมทีมงานให้1
โอเคโอเค
ว้า
อ่ะรวมคะแนนสูสีมากพี่เบียร์11คะแนน
เย้
พี่ชาร์ป12คะแนน
เฮ้ย
และพี่ซอฟ15คะแนนชนะเลย
เฮ้ยสูสีกันอยู่
ดูสีดูสี
หลังจากนี้จะดูหนังทุกเรื่องด้วยชื่อไทยด้วยจะท่องเลย
ทำการบ้านไว้เลย
ทำกันบ้านเลย
แต่ที่ฉีกที่สุดของทุกคนคือเจาะเวลาหาอดีตใช่ไหม
เจาะเวลาหาอดีต
เออเนี่ยพีค
เป็นไงบ้างคะพี่เบียร์กับเกมที่เราต้องมาทายชื่อภาคแบบหนังภาษาไทยแบบนี้
เฮ้ยสนุกสนุกเพราะว่าเราก็ไอชื่อหนังภาษาไทยอ่ะของไทยก็มีเสน่ห์
อ่ะจริง
ใช่
นึกออกที่เราทายกันมาแบบมันมีตามยุคตามสมัยด้วยคือมันจะรู้เลยว่าหนังเรื่องนี้มันอยู่ประมาณยุคนี้นะใช้คำแบบนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช
บาง่อันก็เกินคาดแบบว่าไออย่างEvil Dead อ่ะ
ค่ะ
เออ
ไปอะไรเงี้ยมีด้วยก็แบบเวลาดูหนังเนี่ยเราดูชื่อภาษาไทยเนี่ยอ่านไปด้วยเฮ้ยมันสนุกดี
ไป ครับ อ่
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปเนี่ยคนที่อยู่ที่บ้านนะลองเปิดดูโปรแกรมหนังดูดิ
า เออ
มีชื่อภาษาไทยอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ชื่อว่า
เออ
สนุกดี
จริงเรารู้สึกว่าแบบการตั้งชื่อหนังภาษาไทยเหมือนศิลปะเหมือนกัน
แบบนั้นก็สนุก
อื
นะมัน
ใช่ใช่
ม
ต้องแบบ
ใช่ใช่
น่าดูไม่ spoil แต่พอจะบอกอรรถรส
อืม
ใช่
เออ
และการมีทำให้มันสนุกขึ้นด้วย
เออ
อ่า
เออแล้วคนอยากเป็นคนตั้งชื่อหนังเลยตอนเนี้ยแล้วมันดู
เออ
<laughs> สนุกดีอ่ะ
เหมือนเป็นคนที่เขียนประวัติศาสตร์นะ
เออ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 
เออจริง
แล้วสำหรับทุกคนระหว่างดูเนี่ยตอบถูกเหมือนกันหรือเปล่าตอบถูกกันกี่ข้อเอามาคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะคะแล้วก่อนแยกย้ายกันไปค่ะขอฝากช่อง Buffalo Gag ด้วยค่ะ
อ่าก็ติดตามครับ Buffalo Gag ครับทุกช่องทาง Facebook IG TikTok YouTube นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็เบียร์บัฟ13ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้อาหารทุกมื้ออร่อยยิ่งขึ้นแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เร็วแรงทะลุ
เร็วแรงทะลุนรกโอเค
สิ้นสุดทางเพื่อน
สิ้นสุดทางเพื่อน
ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน
เอ้ย
มันก็พอได้อยู่นะ
ระยะห่างระหว่างเพื่อน
ย้อนเวลาหาอนาคตเฮ้ยเขียนเหมือนกันเลยย้อนเวลาหาอนาคต
เด็กนรก เจาะเวลาหาอดีต
เฮ้ย
<laughs> Back to the future.
พี่มันไปอนาคตไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เชี่ย